สวัสดีครับ และแล้วผลการตรวจโรคปลาของทางฟาร์มจากกรมประมงก็ส่งรายงานผลมาถึงเราแล้วนะครับ มาลุ้นกันครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไง มาดูผลกันนะครับ ผลคือ ไม่พบปรสิตภายนอกนะครับ ทั้งลำตัวแล้วก็ที่เหงือกนะครับ ส่วนแบคทีเรียก็ไม่พบนะครับ และไวรัสก็ไม่พบครับผม ผลการตรวจจากกรมประมงในครั้งนี้ ถือเป็นการการันตีว่าปลาของทางฟาร์มทุกตัวปลอดเชื้อปรสิตภายนอกและโรคติดต่อทั้งหลาย ปลาทุกตัวมาจากการเพาะเองในระบบปิด สามารถปล่อยลงตู้ได้เลยโดยไม่ต้องกักโรคครับ นอกจากนี้ปลาเพาะยังมีความทนต่ออุณหภูมิและคุณภาพน้ำมากกว่าปลาจับครับ และที่สำคัญปลาทุกตัวกินอาหารเม็ดแล้วนะครับ เพราะว่าเราอนุบาลปลาทุกตัวให้โตพร้อมจำหน่ายด้วยอาหารเม็ดครับผม ยกเว้นปลาแมนดารินนะครับ เพราะว่าน้องกินอาหารเม็ดแล้วไม่รอดครับผม